เขาเขาเขาห้าว่าไอ้ค้าจะไปเอาน้ำน้ำกระท่อมเลยบอกไอ้ค้าว่าขวดละร้อยเลย อ่ะเจ็ด อ่ะสิบห้า รวม สิบหก
ห้าสิบห้าสิบหก
อืม โยนขึ้นเลยคลึ้ม แต่พลาสติกรวมเนี่ยมันหนักมันหนักกว่าพลาสติกกุกอีก พ่อสอนอย่างนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวเราจะ
เอาเอาเลขขึ้นต่ออ่ะ
เอาเหล็กไว้ทีหลัง เพราะเหล็กมันฟู
อ๋อ
มันเป็นพวกไอ้นั้น
อึบ
เอาจุดขึ้นก่อน
ถ้าถ้าพลาสติกรวมปิวก็หาแล้ว <laughs>
โอเค
นี่หน่อยนึงแปะปะ แปะแปะกี่ตอน ต้องตอน สองท่อนสองท่อน
ดินขึ้น
โอเคหนึ่งหนึ่งโหลเฮ้ย
ดูดินขึ้น เดี๋ยวรอพี่เขียนก่อน
อื
นี่ไอ้ชุดนี้เอาก่อน
ม
ชุดหน้านี่อ่ะ
นะ เล็ก อ่ะอันนั้นแปด
ใกล้ๆดิ ใส่รถเข็นเลย อารบ เป็นบึน
เดี๋ยวขึ้นอุ๊บ ยี่สิบห้าโล
อ่ะปล่อยเลยนะอ่ะ
ยี่สิบหก
ยี่บุก
อืม